Yes, I've grown from a man to a god. เป้ซุปเปอร์แมนไปไหนเนี่ย มาหาไม่เจอ เฮ้ยร้องเพลงต่อดีกว่าเราสบายใจเฉิบ เข้าบ้านซุปเปอร์แมนมีอะไรบ้างเนี่ยวันนี้เด็กๆคงจะรอละมั้งเราขอ ปะทะซุปเปอร์แมนสักหน่อยดีกว่าแอบขโมยเข้าบ้านดีกว่านะ เด็กๆว่าไงเฮ้ยเด็กๆไปกินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะซุปเปอร์แมนมันทำเครื่องอะไรหล่นไว้เปล่าไม่รู้ ก็วันนี้หลวงพี่ซาตา ซาตามาบ้านซุปเปอร์แมน ร้องเพลงสบายใจ ร้องเพลงไปก่อนดูที่ว่ามีห้องอะไรเล่นมั่ง บ้านซุปเปอร์แมนเนี่ยมีน่าจะมีห้องดีๆนะเด็กๆ เอ๊ะนี่หนังสืออะไรเนี่ย ผู้ใส่ เจ้าหลวงพี่ซุปเปอร์แมนแอบอ่านอะไรแน่เลยเดี๋ยวลองเปิดอ่านดูสิ โอ้ หนังสือเรื่องอะไรนะ โอ้เรื่องเป็นจศีลเน้นจศีลศีลของมวลมนุษย์เหรอนะลองอ่านสักหน่อย เขียนว่าโอ้ข้อความที่แล้ว อี พี ที่สอง ต่อ อี พี ที่สาม โอ้เจ้าซุปเปอร์แมนมันทำอะไรอยู่นะเป็น อี พี ที่สอง อี พี ที่สามเป็นยังไงอ่ะลองอ่านดู จริงอยู่ถ้าบัณฑิตยังเป็นปุถุชนไม่ใช่อริยบุคคลถึงจะรักษาศีลของตนให้บริสุทธิ์บริบูรณ์อย่างไรก็ตามแต่ภายหลังเพราะความประมาทอาจละเมิดศีลข้อใดข้อหนึ่งในศีลห้าแล้วสร้างอกุศลกรรมได้หลังจากที่ได้ละเมิดศีลแล้วนั้นเขาจะไม่ถูกเรียกว่าเป็นบัณฑิตเหมือนเดิมแต่กลับจะถูกเรียกว่าคนพาลแท้เอ๊ะเป็นยังไงนะคนพาลอันโตเป็นยังไงอยากรู้อยากรู้ ยกตัวอย่างเช่น พระภิกษุเทวทัตเป็นหนึ่งในหกราชกุมารศากยวงศ์ ที่ออกบวชเป็นพระภิกษุพร้อมกัน ภิกษุศากยวงศ์ ห้าองค์นั้นเจริญวิปัสสนาจนบรรลุพระอรหันต์ทุกองค์โอ้ พระอรหันต์ทุกองค์ไม่รู้โอ้เจ้าซุปแมนอ่านเรื่องอะไรเนี่ยสุดยอดมากลองอ่านต่อ ยกเว้นแต่พระภิกษุเทวทัตที่เจริญสมณถกรรมฐาน ได้โลกียญาณ และโลกียอภิญญา ขณะที่พระภิกษุเทวทัตได้ญาณและอภิญญานั้น พระภิกษุเทวทัตถูกเรียกว่าเป็นบัณฑิตฮะ บัณฑิตคืออะไรนะ ก็ดีกว่า แต่ต่อมาพระภิกษุเทวทัตปรารถนารามกติดในลาภสักการะจึงเข้าไปหาอาชาศัตรู ดาสกุมารแนะนำดาสกุมารดังนี้ คืออะไรนะสนนะฮะสนอันโตอันโตโอ้เราเรียนมาเนาะมาน้อยมาอายเราเรียนมาน้อยซะด้วยนะโหดูคือหนังสืออ่านยากมากโอ้เป็นภาษาบาลีด้วยไหนลองอ่านดู ราเด็กๆก็อย่าว่ากันนะอ่านผิดอ่านถูกเนี่ย โอ้ยหลวงพี่ซันต้าก็เรียนมาน้อยนะ ก็ลองอ่านดูนะ ดังนี้ เตนะหิตะวะกะตะวัง คุมาระปิตะรัง หันตะวาราชาโหหิอะหังภะคะวันตังหันตะวาพุทโธ ภาวิสามิใช่หรือเปล่าน่าจะใช่นะเด็กๆ แปลว่า ดูก่อนราชกุมาร เพราะเหตุนั้นท่านจงปลงพระชนของพระราชบิดาแล้วจงเป็นพระราชาส่วนอาตมาจะปลงพระชนของพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วจะเป็นพระพุทธเจ้า หลังจากนั้นพระภิกษุเทวทัตอาศัยพระเจ้าอาชาศัตรู หาอุบายปลงพระชนพระพุทธเจ้าแล้ว แล้วแล้วเราเล่าแต่ไม่สามารถสำเร็จได้เมื่อใครๆก็ทำไม่สำเร็จพระภิกษุเทวทัตจึงขึ้นเขา จึงขึ้นเขาคิดจะโกดหักก้อนหินลงมาที่ทางเดินจงกรมเฮ้อ เอารู้โอ้ยอินผมสุดน่าสนน่าสนน่าสนในขณะนั้นในขณะที่พระพุทธเจ้าทรงจงกรมอยู่ขณะนั้นเองได้มีก้อนหินใหญ่สองก้อนโผล่มาโผล่มาสองก้อนโผล่มาแต่แล้วอับสองก้อนโผล่มากันไว้อ้อ แต่มีสะเก็ดหินแตกหน้าโดยพระบาทขวา อ๋อแต่มีสะเก็ดหินแตกมาโดนพระบาทขวาของพระพุทธองค์นิ่งจนเกิดพระโลหิตห่อโหลิตห่อห่อเลือดอ๋อห่อเลือดพระภิกษุเทวทัตได้กระทำอนันตริยกรรมสองอย่างคือ ทำร้ายพระพุทธเจ้าให้พระโลหิตห่อ ห่อเลือดนะเด็กๆพระโลหิตห่อเลือดเลยนะเด็กๆโอ้โห พระเทวทัตนี่ ฟังแล้วไม่น่าพอใจเลยนะเราเนี่ย และจะทำสังกัปขีอะไรอะพระและจะทำสังฆเพศ ทำให้ทรงแตกกันอม ไหลแรงไหลแรงไหลแรงเด็กๆหลังจากที่ท่านปรมะ ดังหลังจากที่ท่าน ปรารถนาลามกแล้ว จนได้ทำอนันตริยกรรมนั้นพระภิกษุเทวทัตจึงถูกเรียกว่าเป็นคนพาลอ๋อรู้ว่าคนพาลเป็นยังไง หลวงพี่ซาตาคิดว่าจะไปไม่รอดรอให้หลวงพี่ซุปเปอร์แมนมาอ่านดีกว่านั่งรอบฟังเพลงไปก่อนดีกว่านะเราทำอะไรไปก่อนเดี๋ยวหนูหนู น้องๆกับหลานจะฟังไม่ได้ เพราะหลวงพี่ซาตาไม่ได้เรียนบาลีแล้วก็ไปเรียนหนังสือมาเด็กๆยาวเยี่ยงอย่างนะเนี่ยการอ่านหนังสือการเล่าเรียนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีต้องตั้งใจเวลาได้เรียนมีโอกาสเรียนต้องตั้งใจนะเด็กๆหลวงพี่ซาตารอพี่หลวงพี่ซุปเปอร์แมนมาช่วยดีกว่านะเด็กๆเจอกันต่อต่อไปดีกว่านะเดี๋ยวรอพี่ซุปเปอร์แมนมา บ๊ายบาย
เป็นยังไงมั่งครับท่านผู้ชมน้องๆหนูๆหลานๆพี่ซาต้าเนี่ย นะตัวละครของพี่ซาต้าเนี่ยคือเป็นคนที่ไม่เก่งหนังสือ นะก็เลยแอบเข้าบ้าน หลวงพี่ซุปเปอร์แมน จะมาหาจะมาคุยนะตอนต่อไปเนี่ย พี่ซุปเปอร์แมนเข้ามาพอดีในจังหวะต่อไป เดี๋ยวจะให้พี่ซุปเปอร์แมน มาอ่านให้น้องๆหนูๆฟัง นะแล้วก็ได้ปะทะกับพี่ซาต้าได้สอนธรรมต่อไปนะสำหรับวันนี้ ขอขอบคุณที่ติดตามชมจนถึงนาทีสุดท้าย นะก็ขอ สวัสดีเจอกัน อี พี ที่สี่ สวัสดีครับเด็กๆหนูๆเป็นเด็กดีนะบ๊ายบาย
Give